สวัสดีค่ะทุกๆท่าน พบกันอีกครั้งกับ The Roo Mystery and Crime บางครั้งความรักมักทำให้เราทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของอีกฝ่าย อยากให้เขาเป็นในสิ่งที่เราอยากให้เป็น อยากให้เขาทำในสิ่งที่เราอยากให้ทำ จนลืมไปว่าความรักไม่ใช่การเป็นเจ้าของ ไม่ใช่การครอบครองกันและกัน และเมื่อไรที่เรารักด้วยความต้องการครอบครอง ความรักนั้นก็จะพังลงหรือที่เลวร้ายที่สุดก็คือจบลงด้วยการฆาตกรรม ดังเรื่องที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ ติดตามรับฟังได้เลยค่ะ The Body in Sports Bag กระเป๋าซ่อนศพ
The train on platform number one goes to Bondi Junction via Central.
วันนี้จะพาทุกท่านย้อนกลับไปที่เมืองซิดนีย์ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ในปี สองพันสาม เมื่อลินซี่ แวนแบรงเคน หญิงสาวอายุ สิบแปด ปี เกิดวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ลินซี่เป็นผู้หญิงที่หน้าตาดี ขี้อาย นิสัยดี รักความสงบ และเธอเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษทางด้านศิลปะการวาดรูปและแอนิเมชัน เธอมีความใฝ่ฝัน เธออยากจะทำงานด้านการ์ตูนและแอนิเมชัน เธอจึงไปสมัครงานที่บริษัทดิสนีย์ในตำแหน่ง Trainee Cartoonist ซึ่งการแข่งขันสูงมาก มีคนสมัครเป็นร้อยร้อยคน แต่เธอก็ทำได้ค่ะ เธอได้รับเลือกเข้าทำงาน ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอและครอบครัวดีใจและภูมิใจมาก เธอเริ่มงานในเดือนสิงหาคมปี สองพันสาม นั่นเอง ที่ Disney Toon Studio ตั้งอยู่ที่ Haymarket ในเมืองซิดนีย์ อยู่ใน ซี บี ดี ซึ่งเธอมีส่วนร่วมในทีมการ์ตูนดิสนีย์เรื่อง Mickey Donald Goofy The Musketeer นอกจากงานด้านการ์ตูนแอนิเมชันแล้ว เธอก็ยังสนใจพวกเกมออนไลน์ด้วย ลินซี่คบกับแฟนของเธอมาประมาณ สอง ปีกว่า แฟนของเธอชื่อวิลเลียม แฮโรลด์ แมทธิสัน เขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี วิลเลียมและลินซี่คบพบกันที่งานแต่งงานของคุณแม่ของลินซี่ ซึ่งเป็นการแต่งงานครั้งที่สองของคุณแม่ ในงานแต่งงานนั้นเป็นงานแต่งงานที่ดูดีสวยงาม เป็นการจัดงานแบบ outdoor ซึ่งในงานแต่งงานนั้น วิลเลียมเป็นนักดนตรีที่มาแสดงเชลโลในงาน วิลเลียมเข้ามาทำความรู้จักกับลินซี่ ซึ่งตอนนั้นลินซี่อายุ สิบหก ปี เขาให้เบอร์โทรศัพท์ของเขากับลินซี่และเพื่อนของลินซี่ชื่อโจเซฟิน แต่ไม่นานลินซี่กับวิลเลียมก็ติดต่อกัน เริ่มออกไป hang out ด้วยกัน ทีนี้เรามาดูว่าวิลเลียมหรือขอเรียกสั้นๆว่าวิลนะคะ เขาเป็นใครทำอะไร วิลในวัยเรียนเขาตกเป็นเป้าหมายของการบูลลี่ของเพื่อนๆ แม้ว่าเขาจะเป็นคนฉลาด แต่เขาก็จบการศึกษามาด้วยคะแนนที่ไม่ดีนัก เขายึดอาชีพในการเล่นดนตรี คือเล่นเชลโล สลับกับการตกงาน วิลเขามีปัญหาคือเขาเป็นโรคจิตเภทชนิดหนึ่ง คือ เอ่อ สกิโซฟีเนีย ซึ่งเท่าที่ป้าปาไปเช็คในอินเทอร์เน็ตนะคะ สกิโซฟีเนียเนี่ยจะเป็นโรคจิตเภทชนิดหนึ่งที่มีความผิดปกติทางด้านบุคลิกภาพ หรือทางด้านการรับรู้ ที่พบบ่อยๆนะคะ เช่น คิดว่ามีคนปองร้าย หรือคิดว่าตัวเองเนี่ยถูกการควบคุมจากอำนาจภายนอก หรือคิดว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจมีความยิ่งใหญ่แล้วก็ชอบการควบคุม เป็นต้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่พี่ชายของวิลเองเขาก็เป็นโรคนี้เช่นกัน และพี่ชายของเขาเนี่ยจบชีวิตตัวเองค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ยามว่างของวิลเขาจะมีแมวและหนูเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนที่ในห้องพักของเขา วิลชอบดนตรีประเภท Heavy Metal เขายังชอบอ่านการ์ตูนโดยเฉพาะเขาคลั่งไคล้ในการดูซีรีส์เรื่อง Johnny Homicide Maniac การ์ตูนเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มชื่อจอห์นนี่ ซึ่งเขาจะได้ยินเสียงสั่งให้เขาฆ่า เขาก่อคดีหลายคดี แต่ดูเหมือนว่าเขาจะหนีได้ตลอด วิลกับลินซี่มักจะชอบออกไปเดินเล่นข้างนอกด้วยกันยามดึกๆ ดูหนังฟังเพลง ถามว่าทั้งสองคนเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า ก็พูดยากค่ะ เพราะว่าสถานะของการคบกันทั้งสองคนไม่ชัดเจน วิลเองก็ไม่เคยยอมรับว่าเป็น boyfriend หรือ girlfriend กัน หลังจากทั้งคู่คบกันประมาณสักครึ่งปี ลินซี่เองเริ่มมีท่าทีมีบุคลิกที่เปลี่ยนไป เธอเริ่มแต่งตัวคล้ายกับวิล ใส่หมวก beanie ที่สวมปิดศีรษะนะคะ ทำในสิ่งที่วิลชอบและต้องการ ตัวลินซี่เองเธออาจจะไม่รู้ว่าเธอเองเนี่ยถูกควบคุมโดยวิลอยู่ จนกระทั่งเธอมีเพื่อนใหม่ ซึ่งเป็นคนที่ใช่สำหรับเธอ ในปี สองพันสอง ลินซี่ได้รู้จักกับชายคนใหม่ในออนไลน์เกม เขาอายุ ยี่สิบสอง ปี ชื่อ แบรนดอน เรียนาร์ด แบรนดอนมีอาชีพเป็นช่างทำผมที่เมืองซีแอตเทิลในสหรัฐอเมริกา แรกๆสองคนก็เริ่มเป็นเพื่อนแชทกัน ส่งอีเมลคุยกัน แล้วก็คุยกันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น ตอนแรกนั้นแบรนดอนคิดว่าลินซี่เป็นผู้ชาย เพราะลักษณะการพูดคุยและนามแฝงที่ลินซี่ใช้ จนกระทั่งทั้งสองคนได้เริ่มเปิดวิดีโอคอลคุยกัน ก็เห็นว่าลินซี่เป็นหญิงสาวหน้าตาน่ารัก ทั้งสองจึงเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน จนในปี สองพันสาม ความสัมพันธ์ก็เริ่มจริงจริงจังขึ้น และคิดว่าเขาทั้งสองคนเป็นแฟนกัน ลินซี่มีความสุขกับการที่ได้พูดคุยกับแบรนดอน ทำให้เธอมองย้อนกลับไปที่ความสัมพันธ์ของเธอกับวิล และรู้ว่าใครคือคนที่ใช่ ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสาม นั่นเอง แบรนดอนก็ได้แสดงความจริงใจในความสัมพันธ์ของเขากับลินซี่ โดยการขอหมั้นกับเธอ โดยเขาได้ส่งแหวนหมั้นเป็นแหวนเพชรส่งมาให้ลินซี่ และจะบินมาหาลินซี่ในเดือนกันยายน แต่ก่อนที่แบรนดอนจะมานั้น ลินซี่เองคิดว่าเธอต้องคุยกับวิล เพื่อที่จะขอเลิก แต่เธอก็ห่วงว่าวิลจะต้องมีปัญหากับเธอแน่นอนเขาอาจจะโกรธได้ ลินซี่จึงตัดสินใจไม่พูดเรื่องแบรนดอน แต่ไปบอกกับวิลว่าเธอไม่ต้องการที่จะพบเขาอีกต่อไป ในเดือนกันยายนแบรนดอนก็มาถึงที่ซิดนีย์ค่ะ คือการที่เราจะเจอใครบางคนจากออนไลน์เนี่ยมันเป็นอะไรที่วิตกกังวลแล้วก็เครียดเหมือนกัน เพราะเราไม่ทราบได้เลยว่าคนที่เราคุยด้วยในออนไลน์กับตัวจริงๆเนี่ยมันจะเหมือนกันไหม แต่พอทั้งสองคนได้พบกันแบบตัวต่อตัวเนี่ยก็เป็นอะไรที่ smooth แล้วก็เป็นธรรมชาติ ทั้งสองคนต่อกันติดรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริง ลินซี่พาแบรนดอนมาพักที่ Granny Flat อยู่หลังบ้านพ่อแม่ของเธอ สำหรับ Granny Flat นี่มันจะเป็นเรือนที่สร้างขึ้นมานะคะ ติดกับบ้านหรืออาจจะแยกออกมาจากตัวบ้านหลัก จะมีอุปกรณ์ใช้สอยพร้อมในเรือนนั้น ที่เรียกว่า Granny Flat ก็เพราะว่าสร้างมาเพื่อความสะดวกกับครอบครัวที่มีพ่อแม่สูงอายุอาศัยอยู่ด้วย ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นไปด้วยดี ทั้งคู่จึงมีแพลนที่จะเดินทางไปที่ซีแอตเทิลด้วยกันเพื่อที่จะไปพบกับ family ของแบรนดอน และมีประสบการณ์ cold Christmas ซึ่งทุกท่านคงทราบดีว่าที่ออสเตรเลียนั้นคริสต์มาสจะตรงกับฤดูร้อน ซึ่งพวกเราจะใส่ขาสั้นกันเหมือนกับอยู่เมืองไทยสบายเลยค่ะ ทั้งแบรนดอนและลินซี่มี plan ว่าจะแต่งงานกันในปลายเดือนธันวาคม แต่โชคร้ายที่มีเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้น เหตุเกิดมาจากวิล ซึ่งเขารับไม่ได้ที่ลินซี่เลิกกับเขาแล้วไปมีคนอื่น เขารู้สึกว่าเขาสูญเสียการครอบครอง มีอยู่ครั้งหนึ่งวิลมาที่หน้าบ้านของลินซี่และตะโกนใส่แบรนดอน บอกแบรนดอนบอกให้กลับซีแอตเทิลไป เพราะลินซี่เป็นแฟนของเขา แบรนดอนบอกให้วิลกลับไปอยู่ในจุดของเขาเสียเถอะ แต่วิลไม่ลดละ วิลเริ่มติดตามลินซี่เหมือนเงาตามตัว ไม่ว่าลินซี่จะไปไหน ไปที่ทำงาน ป้ายรถเมล์ ร้านค้า เขาจะติดตามลินซี่ไปทุกที่ โดยเฉพาะเวลาส่วนใหญ่ของเขาคือการตกงาน ดังนั้นเขาจึงมีเวลาเหลือเฟือที่จะ stalking ติดตามลินซี่ อีกทั้งบ้านของเขาทั้งสองคนก็ยังอยู่ในทิศทางเดียวกัน คือเขาจะลงที่สถานีเดียวกันนั่นคือสถานีบอนไดจังชั่น ดังนั้นมันก็ยิ่งเพิ่มโอกาสที่อยู่ๆเขาจะโผล่ขึ้นมา โดยที่ลินซี่ไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าเขากำลัง stalking เธอ เวลาพบเขาก็จะอ้างตลอดว่าเป็นเรื่องของการบังเอิญ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการ obsession ความต้องการการครอบครอง ต้องการกักลินซี่ เขาคิดว่าเขาเป็นเจ้าของลินซี่ แม้แต่เพื่อนร่วมงานของลินซี่เองก็ยังสังเกตได้ว่าวิลชอบมาปรากฏตัวในที่ทำงาน อาทิตย์ละหลายๆครั้ง เมื่อเพื่อนถามลินซี่ถึงเรื่องนี้ ลินซี่ก็ตอบว่าเป็นเพียงเพื่อนเก่าสมัยเรียน ซึ่งเธอไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องเดือดร้อนหรือรำคาญนัก ที่ลินซี่ตอบอย่างนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเธอไม่คิดว่าเป็นเรื่องที่ซีเรียส ลินซี่คิดว่าวิลอาจจะแค่กำลังเศร้ากับการอกหัก คงเป็นเรื่องที่เขาต้องใช้เวลา เดี๋ยวทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นเอง ลินซี่จึงไม่ take เรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องซีเรียสแต่อย่างใด ไม่คิดว่ามันเป็นการคุกคาม และไม่ได้แจ้งหน่วยงานที่มีหน้าที่ในเรื่องนี้ และการ stalking นี้มันก็ไม่หยุด จนกระทั่งวันหนึ่ง ลินซี่หายตัวไป ในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤศจิกายนนั้นเป็นวันธรรมดา วันทำงานวันหนึ่ง ลินซี่ก็ออกไปทำงานตามปกติ เธอเลิกงานตอนห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ จากที่ทำงานเธอจะขึ้นรถไฟไปลงที่สถานีบอนไดจังชั่น ถึงสถานีประมาณหกโมงเย็น ซึ่งยืนยันจากกล้อง ซี ซี ที วี จากนั้นอนุมานได้ว่าเธอออกจากสถานีรถไฟบอนไดจังชั่นตอนหกโมงเย็น แล้วเธอคงจะเดินมุ่งหน้ากลับบ้าน ปกติใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ดังนั้นเบรนดอนซึ่งรอเธออยู่ที่บ้าน คิดว่าเธอจะกลับมาถึงบ้านตอนหกโมงครึ่ง ในฟากของเบรนดอน พอหกโมงครึ่งลินซี่ยังกลับไม่ถึงบ้าน เขาก็เริ่มกังวลว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็ยังรอต่อไป จนกระทั่งเริ่มผิดสังเกต เขาก็โทรหาลินซี่ แต่ปรากฏว่าโทรศัพท์ของลินซี่ปิดเครื่อง เบรนดอนเริ่มวิตกกังวล แน่นอนเขาบอกเรื่องนี้กับครอบครัวของลินซี่ ทางครอบครัวก็พยายามที่จะโทรศัพท์หาลินซี่ แต่โทรศัพท์ของลินซี่ก็ยังปิดเครื่องอยู่ ทางครอบครัวมองว่าเรื่องนี้ไม่ปกติ แล้วก็เริ่มวิตกกังวล ดังนั้นจึงไปแจ้งความกับตำรวจ แต่ตำรวจก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียส เพราะว่าในหลาย ๆ ครั้งการหายตัวไปของคนวัยผู้ใหญ่เป็นเรื่องของความตั้งใจหายตัว ดังนั้นทางพ่อแม่เองก็เลยยังรออยู่เนื่องจากคิดว่าเออในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยลินซี่มีหลายเรื่องที่อยู่ในใจของเธอ ทั้งการเลิกกับวิล การหมั้น และงานแต่งที่กำลังจะมีขึ้นในอีก สองสาม เดือนข้างหน้า แต่อีกนัยหนึ่งทางครอบครัวก็เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่เธอจะหายตัวไปโดยที่ไม่บอกใคร เพราะอย่างน้อยที่สุดเธอรักงานของเธอ และเธอก็รักแฟนของเธอด้วยนั่นก็คือแบรนดอน เมื่อตรวจสอบ bank account ของเธอก็ไม่มีการแตะต้อง ส่วนโทรศัพท์เธอก็ยังคงปิดเครื่อง ตั้งแต่บัดนั้น คุณแม่ก็เริ่มออกประกาศตามหาลินซี่ เมื่อหายไปหลายวันเข้า คนที่ต้องสงสัยก็คงหนีไม่พ้นสองคนนั่นก็คือแบรนดอนและวิล วิลในฐานะแฟนเก่าที่กำลังอยู่ในอารมณ์โกรธเคือง ส่วนแบรนดอนก็เป็นชายหนุ่มจากออนไลน์ที่เดินทางข้ามโลกจากสหรัฐอเมริกามาออสเตรเลีย เขาทั้งสองคนให้การปฏิเสธและให้หลักฐานเรื่องฐานที่อยู่ในขณะที่ลินซี่หายตัวไป แบรนดอนเองเขาไม่ได้อะไรจากการหายตัวไปของลินซี่ เขายังไม่ได้แต่งงานกับลินซี่ และเขายังเป็นคนที่ทุ่มเทเดินทางข้ามโลกมาเพื่อที่จะพบกับลินซี่ และในขณะเกิดเหตุนั้นเขาก็อยู่บ้านของลินซี่ ซึ่งทางครอบครัวลินซี่เองก็ให้การยืนยันได้ในเรื่องนี้ ส่วนวิลซึ่งเขากำลังอยู่ในอารมณ์ขุ่นมัวแล้วก็โกรธ แถมยังชอบ stalking ลินซี่อยู่ด้วยเป็นเดือนๆ มาดูกันค่ะ ว่าเขาทำอะไรในช่วงลินซี่หายตัวไป เขาบอกว่าในวันนั้นเนี่ยเขาพบลินซี่สองครั้งนั่นก็คือเอ่อตอนเที่ยงที่บริษัทที่ลินซี่ทำงานอยู่ ส่วนอีกครั้งหนึ่งคือตอนที่ลินซี่ออกจากรถไฟที่สถานีบอนไดจังชันโดยเขาพบกับลินซี่โดยบังเอิญ เมื่อพบกันเขาก็เดินมาพร้อมกับลินซี่ร่วมทางกันมาจนถึงโรงแรมหนึ่งเขาก็แยกทางไป จากนั้นเขาก็เดินกลับบ้านไปที่บ้านตอนประมาณทุ่มหนึ่ง และจากนั้นก็ออกจากบ้านไปเล่นเชลโลตอนทุ่มครึ่งในช่วงทุ่มครึ่งนั้นก็มีพยานที่ดูเขาเล่นเชลโลบอกว่าเขาก็ดูเป็นปกติไม่ได้มีอะไรผิดสังเกตแต่อย่างใด ที่น่าสงสัยคือตำรวจพบร่องรอยการขีดข่วนที่ร่างกายของเขา วิลบอกว่ารอยขีดข่วนนี้มาจากแมวและหนูที่เขาเลี้ยงไว้ที่ห้อง ซึ่งทางตำรวจก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะเอ่อล็อกตัวเขาได้ ดังนั้นทางครอบครัวของลินซี่เองก็ช่วยอีกทางหนึ่งก็คือไปแปะโปสเตอร์คนหาย โดยที่ในโปสเตอร์คนหายเนี่ยก็อธิบายถึงการสวมเสื้อผ้าของลินซี่ในวันที่เธอหายตัวไปตามประกาศนะคะ คือเธอสวมเสื้อสีดำแจ็คเก็ตทับเสื้อทีเชิ้ตสีดำ กางเกงเข้ารูปสีม่วงอ่อน สวมรองเท้าบูทยาวถึงเข่า สไตล์แบบทหารอเมริกัน สะพายเป้ไวนิลสีดำ ใส่ตุ้มหูเป็นห่วงสีเงิน และสวมแหวนมั่นที่เป็นไพรินหนึ่งเม็ด และล้อมด้วยเพชรสามเม็ด วันเวลาก็ผ่านไป ทั้งคริสต์มาสและปีใหม่ก็ยังไม่ได้ล่องรอยของลินซี่ ถึงตอนนี้แบรนดอนเองก็กลับอเมริกาไปแล้ว แต่ที่น่าสนใจก็คือช่วงไทม์ไลน์สองอาทิตย์หลังจากที่ลินซี่หายตัวไป ในคืนวันหนึ่งที่ควีนส์พาร์ค เออตำรวจเขาได้พบกับชายต้องสงสัยรายหนึ่ง ท่าทางมีพิรุธสะพายกระเป๋าเป้ และชายคนนั้นก็คือวิลค่ะ ตำรวจขอเข้าค้นกระเป๋าเป้ของเขา ทราบไหมคะว่าในเป้มีอะไรบ้าง ในเป้ประกอบไปด้วยมีด ถุงมือยางจำนวนมาก ขวาน คลิงแรป ไฟฉายส่องสว่าง เทียนส่องสว่าง กรรไกร และขวดน้ำ ซึ่งภายในบรรจุน้ำ โดยที่วิลบอกว่ามันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตำรวจถามเขาว่าของเหล่านี้มีไว้เพื่ออะไร วิลตอบว่าเป็นสิ่งของที่เขาไว้ใช้ปิกนิกตามปกติ ซึ่งตำรวจในที่สุดก็ปล่อยตัวเขาไป ในวันเสาร์ที่ สิบ เดือนมกราคม ปี สองพันสี่ ที่แฟลตแห่งหนึ่งย่าน ควีนส์พาร์ค ทางเจ้าหน้าที่ Maintenance หรือฝ่ายควบคุมดูแลอาคาร ได้เข้ามาที่แฟลตเลขที่ ห้าสิบสอง ควีนส์พาร์ค เพราะว่าได้รับการร้องเรียนจากทางลูกบ้านว่าหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีกลิ่นแปลกๆ มาจากแถว storage ของแฟลต และกลิ่นนี้เนี่ยก็แรงขึ้นทุกวันทุกวันจนกระทั่ง complain ไปยังออฟฟิศ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้เข้ามาตรวจสอบ ทีแรกเจ้าหน้าที่คิดว่าอาจจะเป็นตัว possum เข้าไปตายใน storage ก็เลยเข้าไปตรวจสอบดู เมื่อเปิดประตูเข้าไป เขาก็จะเห็นกับกองขยะแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์เก่าที่สุมรวมอยู่ที่มุมห้อง เจ้าหน้าที่จึงเลื่อนพวกกองขยะและเฟอร์นิเจอร์ออกไป ก็พบกับกระเป๋า sport bag กระเป๋ากีฬาขนาดใหญ่ประมาณยาวหนึ่งเมตร ยี่ห้อสลาซินเจอร์ เขาก็เลยลากกระเป๋านั้นออกมา แล้วก็ต้องตกใจ เพราะแขนของมนุษย์โผล่ออกมาจากกระเป๋า เขาจึงรีบโทรศัพท์หาตำรวจทันที จากการตรวจสอบพบว่าเป็นร่างของผู้หญิงที่ลำคอถูกรัดด้วยสาย cable tie ซึ่งรัดลำคอเธอแน่นมาก จนทำให้เธอเสียชีวิต ทางสื่อต่างๆก็เข้ามารายงานในสถานที่เกิดเหตุ คุณยายของลินซี่เองกำลังทำงานอยู่ ก็ได้ยินข่าวจากมีเดีย จึงเริ่มสงสัยว่าน่าจะเป็นร่างของหลานของเธอ และต่อมาครอบครัวจึงได้รู้ข่าวจากตำรวจ ว่าร่างที่พบนั้นคือลินซี่ สิ่งที่หายไปก็คือกระเป๋าเป้ไวนิลสีดำ ซึ่งเธอใส่พวกโทรศัพท์และกระเป๋าสตางค์ไว้ในนั้น และขอ spoil ไว้ค่ะว่ากระเป๋านั้นมาพบอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันสิบหก นั่นคือ สิบสาม ปีให้หลัง ทางตำรวจเองจึงเข้ามาตรวจสอบที่ตัวกระเป๋าว่าใครเป็นเจ้าของ กระเป๋านั้นมาจากที่ไหน และมีใครจดจำกระเป๋านั้นได้บ้าง ตำรวจจึงไปสืบหาว่ากระเป๋านี้วางขายที่ไหน ก็ปรากฏว่ามีเพียงแค่หนึ่งร้านในซิดนีย์ที่ขายนั่นก็คือร้าน Rebel ซึ่งเป็นร้านขายพวกอุปกรณ์กีฬา สาขาบอนไดจังชั่น ซึ่งเป็นสาขาซึ่งใกล้กับที่อยู่ของลินซี่และวิล กระเป๋าใบนี้ได้วางขายเมื่อ หก เดือนก่อน และถูกขายไป สอง วันก่อนที่ลินซี่จะหายตัวไป โดยที่คนซื้อเนี่ยจ่ายเป็นเงินสด ซึ่งทำให้ยากแก่การติดตาม ทางตำรวจจึงไปขอดูกล้อง ซี ซี ที วี ในร้าน Rebel Shop เองไม่มีกล้อง ซี ซี ที วี แต่กล้อง ซี ซี ที วี ในบริเวณใกล้เคียงจับภาพของเขาได้ว่าอยู่บริเวณนั้น และพ่อของวิลเองก็บอกว่าในวันดังกล่าวเขาได้ไปช้อปปิ้ง และเขาเห็นลูกชายเดินออกมาพร้อมกับ sport bag ซึ่งเป็นการ confirm ว่าเขาอยู่ที่นั่น ดังนั้นตำรวจจึงเข้าไปเพื่อขอค้นบ้านของวิล ในห้องของวิลตำรวจพบกับคลิปปิ้งข่าวที่ทางวิลตัดเก็บเอาไว้เกี่ยวกับลินซี่ นอกจากนั้นยังพบข้อความที่เขียนถึงลินซี่เป็น past tense และตำรวจยังพบว่าวิลได้ให้ของสองสิ่งแก่เพื่อนของเขาที่ชื่อคริส ของสองสิ่งที่ว่าก็คือเป็น portfolio หรือ art diary ซึ่งทางลินซี่ได้รวบรวมผลงานของเธอเอาไว้ ซึ่งต่อมาแม่ของลินซี่บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ลินซี่จะมอบของสิ่งนั้นให้กับวิล เพราะมันเป็นของที่เธอภาคภูมิใจและมันเป็นผลงานของเธอ ส่วนของอีกชิ้นหนึ่งที่เขามอบให้เพื่อนเป็นคัสเซ็ตเทปที่เขาร้องเพลงซึ่งเขาเขียนขึ้นมาเอง ใจความของเนื้อเพลงคือ Just the other day I watched you pass away You said I love you But please let me stay. Help is not here for you or me. Close your eyes. Where you go is where I'll be. I'll meet you in eternity. ข้อความที่ถอดเป็นความเป็นภาษาไทยนะคะ ในวันก่อน ฉันเฝ้ามองดูเธอจบชีวิตไป เธอบอกฉันรักเธอ แต่โปรดให้ฉันอยู่ต่อไปเถิด ความช่วยเหลือไม่มีอยู่ที่นี่ เพื่อเธอหรือเพื่อฉัน จงหลับตาเสียเถิด ที่ที่เธอไป ก็จะเป็นที่ที่ฉันจะไป ฉันจะไปพบเธอที่นั่น ณ ที่ที่เป็นนิรันดร์ เพื่อนๆฟังเนื้อเพลงที่วิลเขียนขึ้นมาแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะ ตอนที่ป้าป่าฟังป้าป่ารู้สึกขนลุกอะค่ะ ทางตำรวจจึงต้องการตัววิล แต่พบว่าวิลไม่อยู่ที่ที่พักของเขา โรคทางจิตของเขาปะทุขึ้นมาอีกหลังจากที่ร่างของลินซี่ถูกพบ เขาจึงถูกนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลทางด้านจิตเวช ดังนั้นตำรวจจึงต้องรอเขาจนถึงเดือนมีนาคม ตำรวจได้ถามเขาถึงกระเป๋า เขาตอบว่าเขาเจอกระเป๋าจริง แต่ว่าเขาทำหายไปแล้วตั้งแต่วันนั้น ตำรวจยังได้ให้เขาช่วยจำลองสถานการณ์ในวันที่เขาเดินกลับกับลินซี่ ซึ่งเขาก็ทำตามโดยดี และตำรวจยังพาเขาไปที่แฟลตที่พบร่างของลินซี่ด้วย ถามเขาว่าเขาเคยมาที่นี่ไหม โดยเฉพาะที่ห้อง storage room เขาบอกว่าใช่ เขาเคยมากับลินซี่ โดยเฉพาะตอนที่เขามาเดทกัน เขามากับลินซี่เพื่อที่จะมานั่งฟังเพลงและ hang out กันเท่านั้น ตำรวจได้ชวนเขาเข้าไปยังจุดที่พบศพของลินซี่ แต่เขาปฏิเสธและเขาขอตำรวจว่าขอให้จบการจำลองสถานการณ์ในวันนั้น สิ่งที่เขาเล่ามีรอยรั่วอยู่มากมาย อย่างเช่นในวันที่เขาเดินกลับบ้านกับลินซี่นั้น จุดที่เขาพาเดินมันเป็นไปไม่ได้ เพราะในวันนั้นบริเวณนั้นมีการจัดงาน ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะเดินผ่านไปได้ นอกจากนั้นเขายังสารภาพกับพ่อของเขาด้วยว่าเขาเป็นคนทำกับลินซี่เอง ดังนั้นวิลจึงถูกจับกุมและถูกตั้งข้อหา มีการไต่สวนคดีในปี สองพันสี่ โดยทางทีมอัยการได้ตั้งประเด็นว่าไม่อาจทราบได้ว่าวิลใช้วิธีการใดในการล่อลวงให้ลินซี่เข้าไปที่ storage ที่แฟลตนั้น และเมื่อเข้าไปแล้วเขาก็ใช้กำลังจู่โจมลินซี่และใช้สาย cable tie รัดคอของเธอจนเธอขาดอากาศหายใจและสิ้นใจ จากนั้นเขาก็ซ่อนร่างของเธอไว้ในกระเป๋ากีฬาที่เขาเตรียมการซื้อเอาไว้เมื่อสองวันก่อนและเอาพวกเฟอร์นิเจอร์เก่าและขยะปิดบังกระเป๋าที่ซ่อนศพเอาไว้ ในสองอาทิตย์ต่อมาเขาจะกลับไปที่แฟลตนั้นอีกครั้งเพื่อที่จะทำลายสภาพศพ แต่ก็เจอกับตำรวจซะก่อนที่สวนสาธารณะควีนส์พาร์ค เขาจึงทำการไม่สำเร็จ และในวันที่ แปด ธันวาคมปี สองพันห้า ศาลก็ ได้พิพากษาตัดสินว่าวิลวิลเลียมมีความผิดจริงฐานฆาตกรรมลินซี่ และเขาถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต โดยไม่สามารถที่จะ parole ได้ภายใน สิบแปด ปี ดังนั้นประมาณปี สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันยี่สิบสาม นี้เขาก็จะมีสิทธิ์ parole แต่เรื่องยังไม่จบเท่านั้นนะคะ ในเดือนกันยายนปี สองพันสิบหก ในขณะที่ทางช่างรับเหมาก่อสร้างกำลังทำงานอยู่แถวแรนวิก ซึ่งใกล้กับบ้านของวิลและใกล้กับแฟลตที่พบร่างของลินซี่ คนงานได้พบกับกระเป๋าเป้ของลินซี่ ซึ่งภายในยังมีรองเท้าบูท กระเป๋าสตางค์ เครื่องเล่นซีดี โทรศัพท์โนเกีย รุ่น ห้าห้าหนึ่งศูนย์ อยู่ภายในกระเป๋า และที่น่าตกใจคือ ใกล้ๆกับกระเป๋ายังพบกระดูกขากะโหลกจำนวน สี่สิบ ชิ้น ซึ่งมาจากร่างของมนุษย์ผู้หญิงจำนวนสองราย และเป็นกระดูกสัตว์ ซึ่งจากการสันนิษฐานน่าจะเป็นกระดูกของผู้บริจาคร่างเพื่อใช้ในการทดลองในห้องทดลอง ส่วนวิลได้กระดูกเหล่านั้นมาอย่างไรนั้น ข้อมูลไม่ได้รับการเปิดเผยค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับเรื่องราวของความรักที่ไม่ใช่ความรัก แต่กลับเป็นความอยากเข้าครอบครองจนถึงขั้นการทำร้ายกันถึงชีวิต ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาฟังเรื่องราวของลินซี่ ป้าปาหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อย และหากเพื่อนๆท่านใดมีประสบการณ์โดยตรง หรือพบเห็นเรื่องราวคนที่ถูกครอบงำจากความรัก อยากเล่าเป็นอุทาหรณ์ก็ขอให้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ป้าปาจะยินดีมากเลยค่ะ และก็ใกล้วันแห่งความรักเข้ามาแล้ว ป้าปาขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกับการรักตัวเองและกับคนที่เรารักนะคะ ขอบคุณมากอีกครั้ง และพบกันใหม่เร็วๆนี้ค่ะ